นี่คือเคส iPhone 17 ที่สุดของความสมดุลระหว่างความบางและการปกป้อง พร้อมระบบล็อก SlimLink ที่เชื่อมต่อทุกสิ่งในชีวิตด้วยอุปกรณ์เสริมมือถือของ Peak Design ได้อย่างแน่นหนาและรวดเร็ว สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเคส iPhone 17 จาก Peak Design กันนะครับ ถ้าคุณเบื่อเคสที่สวยแต่ไม่กันตก หรือเคสที่กันตกแต่เทอะทะ เคสมือถือจาก Peak Design คือคำตอบที่คุณกำลังตามหาอยู่ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย อย่างแรกเลย หัวใจที่สำคัญของเคสนี้คือเทคโนโลยี SlimLink มันจะเป็นการล็อกแบบแม่เหล็กและกลไกที่ทั้งรวดเร็วและโคตรแน่น แน่นกว่า MagSafe ทั่วไปทำให้คุณกล้าเอา iPhone ไปติดกับจักรยานหรือขาตั้งกล้องได้อย่างสบายใจ โดยเคสจะแบ่งเป็น 2 รุ่นหลักๆ นะครับ รุ่นที่ 1 ก็คือ Everyday Case ที่พิสูจน์แล้วว่าความบางไม่ได้แปลว่าการป้องกันที่ลดลง ด้วยความหนาเพียง 2.4 มิลลิเมตรแต่ป้องกันการตกที่ระยะ 2 เมตร วัสดุพรีเมียม ทั้งไนลอนและหนังวีแกน แต่ถ้าคุณเป็นสายลุยต้องการการป้องกันแบบจัดเต็ม ก็จะเป็นเคสรุ่นที่ 2 นะครับ ก็คือ Nar Case ที่มีขอบกันชนหนาและแข็งแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงมีจุกสำหรับปิดสายชาร์จโดยเฉพาะ ถ้าเน้นสมดุลเลือก Everyday Case หรือถ้าเน้นลุยหนักเลือก Nar Case ซึ่งทั้งคู่ใช้ SlimLink ได้เหมือนกันครับ เลือกได้ตามสไตล์เลยครับ อีกหนึ่งทางเลือกของรุ่น Everyday Case ก็คือรุ่น Loop Case เคสที่มีห่วงคล้องนิ้วออกแบบมาเป็นอย่างดี จะพับเก็บได้อย่างเรียบเนียนไปกับเคส ไม่ยื่นออกมาเกะกะ แต่ดึงออกมาใช้ได้อย่างรวดเร็ว เพิ่มความปลอดภัยในการจับมือถือ สิ่งที่ทำให้เคส Peak Design มีความพิเศษสุดๆ ก็คือ Mobile Ecosystem อุปกรณ์เสริมที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ เพียงแค่คุณมีเคสนี้อยู่ในมือ ไม่ว่าจะเป็น Mobile Wallet Stand กระเป๋าสตางค์ติดมือถือที่เป็นขาตั้งในตัว Wireless Charging แท่นชาร์จไร้สายที่ชาร์จได้รวดเร็ว Car Mount ที่จับมือถือในรถที่ติดแน่นมาก Motorcycle Mount ที่จับมือถือบนมอเตอร์ไซค์และ Bike Mount ที่จับมือถือบนจักรยาน เรื่องเล็กๆ แต่สำคัญมาก นั่นก็คือเคสนี้ยังใช้งาน MagSafe ได้ปกติ แถมตัวแม่เหล็กยังแรงกว่าเคสทั่วไปอีกด้วย และสำหรับเคส iPhone 17 นี้ จะทำปุ่ม Camera Control อลูมิเนียมแยกออกมา ให้คุณกดใช้งานได้อย่างแม่นยำ และตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเคส iPhone 17 ของ Peak Design ถ้าคุณต้องการเคสที่มีทั้งดีไซน์สวย การปกป้องและการใช้งานที่เป็นมืออาชีพ เคสนี้คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเลยครับ ชอบรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ